ถูกยัง ถูกยัง
เสียงเน้นๆ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวป่วงสิมาเอาคืนบ่าวยัดเด้อ
คนเก่งครับเบิ่งด้วย มา
อ่ะ เรียงให้ตรง
ให้เรียงกี่ครั้ง
สองครั้ง
ถ้าไม่ถูก
ถ้าไม่ถูกก็โดน
ถ้าถูกอ่ะถ้าถูกล่ะ
นี่เลยค่ะ ถ้าถูกบ่าวยัดก็เอาอันนี้ฟาดหัวสาวป่วงไปเลย
โอเคสองครั้งนะ
ใช่ อืม
สองครั้งนะ
อืม
สองครั้ง ครั้งที่สองครั้งที่สอง มันมีแค่3อันเนาะอ่ะ ถูกยัง
ก้มหัวมากเน้น
ถูกยัง
ๆเสียงเน้นๆเล
เอาเฉลยมาถูกยัง
ย ไม่
มันก็ต้องบอกก่อนไหมเพราะว่าโดนไปแล้ว
ไม่บอก
ถูกยัง
ให้อีกสองครั้ง
บอกก่อนว่าถูกยัง
เออ ไม่ถูกสักอันเลย
ไม่ถูกสักอัน
ใช่
สองครั้งนะ ไม่ถูกสักอัน
อืม
จับแค่ครั้งเดียวได้ปะ อ่ะเอาครั้งเดียวพอ
พร้อมนะ
พร้อม
พร้อมโดนนะ
อ่ะเฉลยมาก่อนว่าถูกกี่อันเนี่ย
ถูกอันเดียว
ถูกอันเดียวนะ
อ่ะ มา พร้อม
โอ้เอาจริงเลยน้องเอาจริง
อุ้ย สาวป่วงชอบมากเลยเกมนี้
ถูกอันหนึ่งแล้วใช่ไหม
อืม
ถูกอันหนึ่งไม่ตัวนี้ก็ตกกลางเอา
<laughs>
เอาจับทีเดียวพอ
อ่า โอเค ถูกค่ะ
ถูกหมดเหรอ
ถูก
คนมันเก่งมา
โอ้
ไม่ได้
ย สุดยอดแล้วพี่น้องคือจัง
คนเก่งใส่บ่ได้พี่น้องนี่แค่ซ่านสนามมา10นะครับสนามมา10นะครับ
เอานะ รอบหน้า10นะ
10ได้คนเก่ง ของแท้พี่น้องของแท้
เจอขวดนี่กูแน่นอน
เธอหนาก็ตกมาโหลดครับ
10
ก็ตกมาเลย มาโหลดว่ายากพี่น้องเลย มือหนาสับปวงเจอบ่ยัดใส่ขึ้น